ถ้าได้ปลาค่อมาแต่นาค่ะ เชฟตู่ก็เลยทำการคั่วขอดเกล็ด โอ้ บ่ขอดซ้ำค่ะ <laughs> บ่ได้ขอดเกล็ดซ้ำค่ะ เผาแบบตึงๆ สดๆ ไปเลยค่ะ ลอกหนังออกแล้วก็กินจ้ำแจ่วเลิศๆ คุณยายได้อะไรกิน
อันนั้นแกงเห็ดกับหมู
โอ้ ปิ้งปลาจ้า
ได้ปลาอยู่ติ
ได้อยู่จ้ะคุณยาย ทักทาย say hello คุณยายเพื่อนบ้าน หอมๆ เนาะ ปลาสดๆ เลย เธอได้มาแต่นาเมื่อวานนี่กับมื้อก่อน มื้อละสองโต เก๋ๆ ปรับกล้องนะจ้า อันนี้เด้อจ้า สดๆ เลยจ้า ถ้าปรับกล้องแน่ กล้องเป็นเอียงๆ ฝนมาตกหลายมื้อแล้ว มีแต่แดดกับฮ้อน ฝนตกปลาก็สิลงอยู่จ้า ปลาค่อนาเนาะ มันแซ่บๆ เนื้อหวานเด้อจ้า กินแซ่บ เป็นเมนูที่เทยเชื่อว่าผู้หลายๆ คนอยากกิน โดยเฉพาะผู้ลูกอีสานที่ไปทำงานไกลบ้านไกลเมือง เห็นปิ้งปลาค่อเธอต้องอยากแน่นอนเลย ปิ้งปลาช่อนของเทยนะคะ กำลังแฮมเหลืองอุยหุยค่ะ You know แฮม ภาษาอีสานวันละคำวันนี้ขอนำเสนอคำว่าแฮม แฮมเป็นภาษากลางแปลว่าหยัง กำลัง สุกกำลังเกรียมพอดีจั่งซี้บ่จ๊ะ แต่คนอีสานแปลก็ยังบ่รู้จักนะคะ <laughs> อ้าย กำลังแฮมกำลังเหลียงกำลังหอม ไปยัง
โอ้ยทางยังลง
ยายตัวทางทีม
ไปตองไปห่อข้าวต้มในเปียง
เอาไหมป้าดวง
เอาอยู่
สิไปยัง
สิให้กิน
เออจังมาเอา อย่าว่าเอาไปทิมก้อนเนาะนี่ <laughs> จ้า มีปลาคอสามโต มีปลารดน้อยตัวหนึ่ง ปลาคอโตกำลังพอดี มื้อนี้เธอทันได้ไปยามอยู่แต่ว่าได้บ่ แต่ว่าน้ำก็บ่ไหลแล้วล่ะ แน่ใจว่าปลาสิลงบ่มื้อนี้
บอกมึงว่า ใครอยากได้หยังกลับมาหยัง
ป้าดวงอยากได้ใบตอง
ได้หยังก่อ
ใบตอง
จะไปมกหยัง
ไปห่อข้าวต้ม
ตัดให้ไหมตัว นั่นเป็นจะเอาว่าสัตว์
เอากาเอานั่นให้น้ำอันใดเป็นตาเอากับตัดให้กะตัดส่วนตัวบืดว่าอยากให้เลือกตองซื่อๆเพิ่นขอตองจ้า ตองอ๋อทานแห้งแล้วเธออ๋อ ไฟก็เลยร้อนแรง ร้อนแรงจังเลย
เลี้ยงสิงโตแล้วปล่อยออกมากัดคน ตัว กาญจนบุรี
แฮมเนาะค่ะ โอเคจ้า สุกแล้วปิดวล็อก ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า ฝากกด Subscribe ให้เทยแหน่ เอาไว้เบิ่งว่า vlog หน้าสิพาไปเฮ็ดอิหยังไปกิน ไปทำกับข้าวเมนูอะไร หรือว่าไปทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากด้วย ไปแล้ว vlog นี้ สวัสดีค่ะ